กลับมาอีกครั้งนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยเราเจาะลึกเรื่องราวของเผ่าพันธุ์เรปทิเลียนกันไปแบบสุดๆ เลยใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราจะไปให้ไกลกว่านั้นอีกครับ เราจะพาทุกคนท่องไปในจักรวาล เพื่อไปสำรวจจัดประเภท แล้วก็เปรียบเทียบสเปคทางชีววิทยาของสิ่งมีชีวิตนอกโลก ที่เขาว่ากันว่ามีอยู่จริง มาดูกันค่ะว่า พวกเขากับเราเนี่ยมันต่างกันขนาดไหน แต่ว่านะครับ ก่อนที่เราจะไปดูชีววิทยาของสิ่งมีชีวิตจากดาวดวงอื่นเนี่ย เราคงต้องย้อนกลับมาดูที่ตัวเราเองกันก่อน เพื่อให้เข้าใจจริง ๆ ว่าไอ้พิมพ์เขียวทางชีววิทยาที่แสนจะเปราะบางของเราเนี่ย มันมีข้อจำกัดอะไรบ้างที่ผูกเราไว้กับโลกใบนี้ หนึ่งในปัจจัยสำคัญเลยที่เราอาจจะไม่ค่อยได้นึกถึงกันเท่าไหร่ ก็คือเรื่องของความกดอากาศครับ ใช่แล้วครับ ไอแรงที่มองไม่เห็นเนี่ยแหละ ที่คอยโอบอุ้มร่างกายเราเอาไว้ตลอดเวลา แล้วมันก็สำคัญกับชีวิตเรามากๆเลยนะครับ ถ้าไม่มีแรงกดนี้เนี่ย เลือดในตัวเราอาจจะเดือดปุดๆ กลายเป็นฟองอากาศได้เลย ซึ่งอันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียว และนี่แหละครับ คือการถามสำคัญที่จะนำเราไปสู่การสำรวจในวันนี้ ไอ้กฎเกณฑ์ทางชีววิทยาที่จำกัดเราไว้บนโลกใบนี้เนี่ย มันจะเป็นกฎสากลสำหรับทุกชีวิตในจักรวาลหรือเปล่า หรือว่าในดาวดวงอื่น สิ่งมีชีวิตอาจจะมีวิวัฒนาการที่แตกต่างจากเราไปอย่างสิ้นเชิงเลยก็ได้ สำหรับมนุษย์เรานะครับ ปัจจัยพวกนี้ต้องเป๊ะมากๆ เพื่อที่จะมีชีวิตรอดได้ ไม่ว่าจะเป็นออกซิเจน น้ำ อุณหภูมิ ความกดอากาศ แล้วก็สารอาหารต่างๆ นี่แหละครับ คือพิมพ์เขียวพื้นฐานของเราที่เราจะใช้เป็นไม้บรรทัดในการวัด และเปรียบเทียบกับสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์อื่น ๆ ต่อไป เอาละครับ ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาเปิดบัญชีรายชื่อแห่งกาแล็กซี่ เพื่อสำรวจสเปคทางชีววิทยาของสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่ถูกกล่าวถึงบ่อยที่สุด มาดูกันเลยครับว่าแต่ละสายพันธุ์เนี่ยเขามีลักษณะเฉพาะตัวกันยังไงบ้าง มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับ ภาพจำของเอเลี่ยนยุคใหม่ที่ใครๆก็ต้องรู้จัก นั่นก็คือพวกเกรนั่นเอง ลักษณะเด่นๆเลยนะ หัวจะโตมากเมื่อเทียบกับตัวที่ผอมบาง แล้วก็ดวงตาสีดำสนิทคู่นั้น ที่เหมือนกับว่ามันมองทะลุเข้าไปในความคิดของเราได้เลย เขาว่ากันว่าพวกนี้สื่อสารกันด้วยโทรจิตครับ ไม่ต้องใช้ปากพูดกันเลย ถ้าเปรียบเทียบกันนะครับ ถ้าพวกเกรเป็นตัวแทนของวิทยาศาสตร์ที่เยือกเย็น ไร้ซึ่งอารมณ์ความรู้สึกแล้วแล้วก็ พวกนอร์ดิกก็เหมือนกับขั้วตรงข้ามเลยครับ เพราะพวกเขาถูกเล่าขานว่าเป็นเหมือนผู้ชี้นำทางจิตวิญญาณ ที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา พวกนอร์ดิกนี่นะครับ มีรูปร่างหน้าตาที่คล้ายกับมนุษย์โลกเรามาก มากจนน่าทึ่งเลย โดยเฉพาะชาวสแกนดิเนเวียเนี่ยแทบจะแยกกันไม่ออกเลยครับ แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างอย่างชัดเจนก็คือ อายุขัยที่ว่ากันว่ายืนยาวเป็นพันๆปี แล้วก็ความสามารถในการสื่อสารผ่านโทรจิตเนี่ยแหละครับ มีเรื่องเล่าว่าพวกเขามาจากกระจุกดาวลูกไก่อันไกลโพ้นนู่นเลย และนี่ก็คือสายพันธุ์ที่เราเคยเจาะลึกกันไปแล้วจำได้ไหมครับ แต่ครั้งนี้เราจะมาทบทวนสเปคทางชีววิทยาของพวกเขากันอีกครั้ง เรปทิเลียนเนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างจากมนุษย์เราแบบชัดเจนมากๆเลยนะ ด้วยผิวหนังที่เป็นเกล็ด แล้วก็ดวงตาที่น่าเกรงขามแบบสัตว์เลื้อยคลาน แถมยังมีความสามารถในการจำแลงกายอีก มีโครงสร้างสังคมแบบชนชั้นวรรณะอีก ทำให้พวกเขากลายเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดเลยครับ และนี่คือหนึ่งในสายพันธุ์ที่ต้องบอกว่า ดูลึกลับ และแปลกประหลาดที่สุดเท่าที่มีคำบอกเล่ามาเลยครับ Mantis หรือที่บางคนเรียกว่า Insectoid คือแค่เห็นรูปลักษณ์ที่คล้ายกับตั๊กแตนตำข้าวขนาดยักษ์เนี่ย ก็เหมือนกับว่าเราหลุดเข้าไปอยู่ในฝันร้ายแล้วล่ะครับ กายวิภาคของแมนทิสเนี่ยนะครับ มันซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งมากๆเลย ร่างกายสูงใหญ่แต่กลับเพรียวบาง ศีรษะเป็นรูปสามเหลี่ยม ดวงตาที่เป็นเอกลักษณ์ แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาเข้าใจยากที่สุดเลยก็คือ ความสามารถในการดำรงอยู่ข้ามมิติได้ ซึ่งมันท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับความเป็นจริงไปเลย พอเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาวางเทียบกันในตารางนี้นะครับ โอ้โห จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย เมื่อเทียบกับมนุษย์เราเป็นมาตรฐานเนี่ย ดูสิครับ ความสูงนี่แตกต่างกันสุดขั้วเลย ลักษณะดวงตาก็บ่งบอกถึงวิวัฒนาการที่มาคนละทางกันเลย แต่ที่น่าสนใจสุดๆ เลยนะในมุมของผม คือวิธีการสื่อสารครับ คือส่วนใหญ่เนี่ยเป็นโทรติดหมดเลย ในขณะที่เรายังต้องพึ่งพาการพูดคุยกันอยู่เลย เอาละครับ หลังจากที่เราได้สำรวจลักษณะทางกายภาพของพวกเขาไปแล้ว คำถามต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ แล้วพวกเขามาทำไม มีเจตนาอะไรกับโลกและมนุษยชาติ พวกเขาเป็นมิตร เป็นศัตรู หรือเป็นแค่ผู้สังเกตการณ์กันแน่ หนึ่งในทฤษฎีที่น่าทึ่งที่สุดเลยนะครับ คือเรื่องราวของแอนนูนากิ ผู้ที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นเหมือนสถาปนิกทางพันธุกรรมของมนุษย์เรานี่แหละครับ ว่ากันว่าพวกเขาคือผู้ที่เข้ามาดัดแปลง ดี เอ็น เอ ของบรรพบุรุษเรา แล้วก็สร้างมนุษย์สายพันธุ์ปัจจุบันขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์บางอย่างของพวกเขา ในขณะที่พวกเกรย์ถูกมองเป็นเหมือนผู้ปฏิบัติการภาคสนามนะครับ พวกแมนทิสมักจะถูกพูดถึงในฐานะผู้ควบคุมหรือผู้สังเกตการณ์ที่อยู่เบื้องหลังอีกทีหนึ่ง ว่ากันว่าพวกเขามีบทบาทในระดับที่สูงกว่า และคอยควบคุมเหตุการณ์ต่างๆ จากอีกมิติหนึ่งเลยทีเดียว และนี่ก็คือหนึ่งในทฤษฎีสมคบคิดที่ต้องบอกว่าโด่งดังและยังคงถูกพูดถึงมากที่สุด ว่าด้วยเรื่องของเรปทิเลียนที่จำแลงกายเป็นมนุษย์ เพื่อแทรกซึมและควบคุมสังคมโลกจากในเงามืด ซึ่งก็ยังเป็นความเชื่อที่มีอิทธิพลต่อผู้คนจำนวนมากจนถึงทุกวันนี้ พอเราได้ศึกษาชีววิทยาของพวกเขาแล้วเนี่ย เราก็ได้เห็นถึงความเป็นไปได้ที่หลากหลายมากๆเลยใช่ไหมครับ ทีนี้ล่ะครับ ถึงเวลาที่เราจะหันกลับมามองที่ตัวเราเอง แล้วสำรวจว่าแล้วเทคโนโลยีล่ะ จะสามารถปลดล็อกศักยภาพทางชีววิทยาของเรา เพื่อก้าวข้ามขีดจำกัด แล้วกลายเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งดวงดาวได้ยังไง คำพูดของนักพันธุศาสตร์ที่ชื่อคริสเมสันที่ว่า มันไม่ใช่คำถามว่าเราจะวิวัฒนาการหรือไม่ แต่มันคือคำถามว่าเราจะวิวัฒนาการเมื่อไหร่ต่างหาก โอ้โห คำพูดนี้มันเปลี่ยนมุมมองของเราไปเลยนะครับ จากการเป็นแค่ผู้ถูกสร้าง ไปสู่การเป็นผู้ออกแบบวิวัฒนาการของตัวเองในอนาคต อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดเลยที่ขวางกั้นมนุษย์เราจากการเดินทางสู่ดวงดาวก็คือรังสีในอวกาศเนี่ยแหละครับ มันสามารถทำลาย ดี เอ็น เอ ของเราได้โดยตรงเลยนะ และนี่คือเหมือนกำแพงทางชีววิทยาที่เราต้องหาทางทลายมันลงให้ได้ ถ้าเราอยากจะไปให้ไกลกว่านี้ และเราก็เริ่มหาทางออกกันแล้วจริง ๆ จัง ๆ เลยนะครับ มีการทดลองที่ชื่อว่า Genes in Space หก ที่เขาส่งเทคโนโลยีตัดต่อยีนที่เรียกว่า CRISPR ขึ้นไปบนสถานีอวกาศนานาชาติเลยนะ เพื่ออะไรนะหรอครับ ก็เพื่อจะดูว่าเซลล์ของเราเนี่ยมันจะซ่อมแซมตัวเองยังไง ในสภาวะที่ไม่มีแรงโน้มถ่วง ซึ่งนี่แหละครับ คือก้าวแรกที่สำคัญมากๆเลยนะ ที่จะทำให้เราเอาชนะข้อจำกัดทางชีววิทยาของตัวเองได้ และแนวคิดที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นอีกก็คือ การยืมยีนจากสิ่งมีชีวิตอื่นครับ อย่างเช่นเจ้าทาร์ดิเกรด หรือที่เรารู้จักกันในชื่อหมีน้ำเนี่ย ซึ่งมันสามารถทนทานต่อสภาวะสุดขั้วในอวกาศได้สบายๆเลย ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาเลยนะครับว่า เราจะสามารถเอายีนของมันมาใช้เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับเซลล์ของเราได้ไหม ซึ่งนี่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญสู่การเดินทางในอวกาศเลยก็ได้ และแล้วเราก็มาถึงบทสรุปกันแล้วครับ จุดที่เส้นทางของชีววิทยาต่างดาวกับวิศวกรรมพันธุกรรมของมนุษย์เราเนี่ยมันจะมาบรรจบกัน เพื่อเปิดเผยอนาคตของเผ่าพันธุ์เรา ลองคิดภาพตามนะครับว่า ลักษณะทางกายภาพของเอเลี่ยนที่เราศึกษากันมาทั้งหมดเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่ภาพสะท้อนของวิวัฒนาการของมนุษย์เราในสภาพแวดล้อมนอกโลกก็ได้นะ อย่างเช่นร่างกายที่เล็กลงของพวกเกร อาจจะเป็นการปรับตัวเพื่อประหยัดทรัพยากร หรือความสามารถทางโทรจิต อาจจะเป็นรูปแบบการสื่อสารที่จำเป็นสำหรับการเดินทางในระยะทางที่มันไกลแสนไกล และนี่ก็เป็นคำถามสุดท้ายครับ ที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราได้กลับไปคิดกัน ถ้าวันหนึ่งเราสามารถเขียนพิมพ์เขียวทางชีววิทยาของตัวเองขึ้นมาใหม่ได้หมดเลย เพื่อให้อยู่รอดในอวกาศ จนกระทั่งรูปร่างหน้าตาเราเนี่ยไม่ต่างจากสิ่งที่เราเรียกกันว่าเอเลี่ยนในทุกวันนี้เลย แล้วอะไรล่ะครับ คือสิ่งที่จะแยกเราออกจากพวกเขา หรือว่าจริงๆ แล้ว เรากับเขาอาจจะเป็นสิ่งเดียวกันมาตลอด